อะไรจะโลภปานนั้นอ่ะกลับที่พักไปกิน ลำพังสวัสดีค่ะนั่นน่ะ <laughs> ไปกิน ซีซีน้ำเมยไปไหน น้ำเมยหยุดค่ะเหงาเลย โหวันนี้น่าจะนับเชือกได้เลยนะเนี่ย นับได้กะ <laughs> นับเชือกได้ <laughs> งอนลูกสาวอะไรคุณหมูตุ้ยนี่ไงลูกสาวอะ <laughs> ลูกสาวชีชีเหงาเลยนะเนี่ย ไม่มีใครมาอยู่ด้วยคุณหมูตุ้ยไม่อยู่เป็นเพื่อนหน่อย วันนี้เพื่อนสนิทก็ไม่มานะคะน้ำเมยไม่มา ก็กินหญ้าลำพังเหงาเหงาเห็นความรักอีกนะคะโอ้โห เขารักกันอยู่ต่อหน้าต่อตานะคะเราก็ไม่มีเพื่อนให้นินทาด้วยแล้วก็ กินหญ้าต่อไปชีชี นั่นทางนั้นก็สะบัดไม่หยุดเลยวนาลี หญ้าสดค่ะอร่อยจริง เป็นหญ้าสดๆนะคะ ทุกวันก็จะได้กินของดีๆแบบนี้นั่น นั่น สวัสดีค่ะ โอ้โห <laughs> แล้วคือพี่ควานก็เป็นใจไงคะคือก็เอาหญ้ามากองแบบกึ่งกลางระหว่างเราก็จะกินหญ้าด้วยกันแบบหัวชนกันแบบนี้ นี่จะไม่ให้รักกันได้ไงนะแล้วก็ ชีจีก็ยืนมองเขารักกัน <laughs> คุณพ่อก็ดันเอาหญ้าไปฝั่งนี้อีกต่างหากนะคะ ไม่เป็นไรชีเดี๋ยวเรานินทาสองคนนั้นด้วยกันก็ได้ <laughs> ช้างมีเยอะมีน้อยไม่สำคัญนะคะเรา สร้างเรื่องได้เสมอนะคะลูกข่างไม่มาค่ะวันนี้ลูกข่างไม่มา ช้างน้อยมากจริงๆค่ะนี่คือดูจากมุมแบบเห็นกว้างๆเลยนะคะปกติเนี่ยเด็กๆเต็มข้างหลังเลยนะคะวันนี้มีน้อยมาก เปิดมาดูเขารักกันค่ะมาอยู่เป็นเพื่อนชีชีกันหน่อยนะคะทุกท่าน คิดถึงน้ำเมยน้ำเมยไม่มาโอ้ยโอ้ยแย่งกันละความรัก <laughs> แย่งความรักกันละตอนนี้ อ๋อมีคนเซ็กซี่เดินผ่าน มีคนเปิดไหล่เดินผ่าน แซวหมดไม่สนใคร ใครเดินผ่านโดนแซวหมดนะคะตอนนี้ <laughs> เพราะช้างมีน้อยนะคะ พูดถึงเรื่องอาหารกันต่อ อันนี้ที่กินอยู่นะคะเป็นหญ้าแพงโกล่าหรือว่าหญ้าฝอยก็ได้มันก็จะเป็นแบบฝอยๆเส้นเล็กๆนะคะ ก็เป็นหญ้า เท่าไหร่อะไร มีคนทักนะคะไม่เข้าใจคันค่ะคันค่ะคันค่ะ คันก็ต้องเกา อ่ะยังไงต่อค่ะเรื่องหญ้าค่ะหญ้าแบบนี้นะคะที่เราเห็นก็เป็นแบบสดนะแต่ว่าก็จะเป็นแบบแห้งก็มีไอ้ที่เราเห็นเป็นก้อนๆเหลี่ยมๆที่อัดกันไว้อะก็เป็นหญ้าประเภทนี้แหละแล้วก็ไปทำเป็นแบบแห้งเพื่อให้ ไว้เก็บไว้ได้กินนานๆนะคะ เพราะว่าหญ้าสดเนี่ยมันเก็บได้ไม่เกิน 2-3 วันนะมันก็เหลืองละมันก็ไม่ดีกินแล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างคือหญ้าสดช่วงนี้ก็ยังสามารถนำมาส่งได้ ปริมาณที่เยอะอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเข้าแล้งไปเนี่ยหญ้าสดจะหายากมาก หญ้าที่จะพึ่งพาได้มากสุดก็จะเป็นหญ้าแห้งนะคะ หรือจะเรียกว่ามาม่าช้างก็ได้ ที่ซ่อนอยู่ข้างหลังนะคะซ่อนคู่รักเขาก็เป็นหญ้าขนค่ะเป็นหญ้าสดเช่นกันหญ้าลำต้นยาวขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะ มีขนขนตามใบ แค่หญ้าของช้างที่นี่เราก็ให้แบบ ไม่ซ้ำนะคะให้เป็นแบบหลากหลาย ไม่ให้เขาเบื่อ หญ้าสดมีดินต้องล้างเยอะจริงๆ เนี่ยค่ะช้างจริงๆที่เขากินอยู่เนี่ยก็ไม่ได้มีดินติดนะคุณหมูตุ้ยจริงๆก็เป็นแค่รากแล้วเขาก็ล้างอะไรเรียบร้อยมันไม่มีดินแต่ว่าช้างเขาก็ติดนิสัยตามธรรมชาติต้องสะบัดเนาะ สะบัดจนมันกระจายนะ เราไปดูคู่รักด้านหน้าดีกว่า เด็กมาแล้วเด็กมาแล้ว นี่ก็คือ บุฟเฟ่นะคะบุฟเฟ่หญ้าระหว่าง ที่ทำการแสดงนะคะเป็น เขาเรียกว่าเป็นทุกที่ที่สามารถกินได้ชีตกใจอะไรหรือเปล่า ชี เหม็นสาบความรัก มาลีมาลีมาแล้วมารีมารี มาลีโบชมพูฟอร์ดมาแล้ว มาลีไปรับแขกมาใช่ไหม พี่ลีลีอลีลีงง มาลีแบกมาก็คือย่าบาน่านะคะ บาน่าที่แกมเหลืองนิดนึงอ่ะ แบกมาตั้งนานสุดท้ายมากินอย่างอื่นที่สดกว่าอะไรจ๊ะคนเซ็กซี่ นี่ ลอริน say hi เตรียมค่ะ <laughs> เดี๋ยว อะไรจะโลภปานนั้นอ่ะกลับที่พักไปกิน ลำพังสวัสดีค่ะ นั่นน่ะ <laughs> ไปกิน ไปเลย ก้นใหญ่ซะด้วย อ้าวไม่รักกันแล้วเหรอสองคน อุตส่าห์จะมาส่องซะหน่อย ส่องไหล่พี่นะกะเนี่ยดู <laughs> ให้ของใหม่ไปแล้วยังใส่อันเก่าอยู่ <laughs> เอาไม่พอเหรออีกเหรอ ของมาลีนี่เขาต้องจุให้เยอะให้เต็มเข้าไว้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวหาโคนต้นไม้อีกนะ อะไรที่อยู่ รอบๆมาลีนี่ไม่เคยปลอดภัยนะคะพังหมด ดูความรักกันต่อ จะพอไหมเนี่ยวันนี้ กินให้หมดนะอย่าให้เหลือ นั่น คือ ที่กองที่กินนี้ก็จะเป็นหญ้าแพงโกล่าแล้วก็หญ้าขนนะที่กินกันอยู่นี่สะบัดไปสินั่น เน้นสะบัดไม่ได้เน้นเอาเข้าปากนะคะก็เลยจะเห็นได้ว่า กระจัดกระจายกัน ที่อยู่ข้างหน้ามันไม่อร่อยเท่าที่อยู่ ข้างหน้าผู้นะคะของที่อยู่ข้างหน้าผู้มันน่าจะอร่อยกว่านะเอื้อมนะต้องเอื้อมไปปาดหน้าเขา นี่ <laughs> นิสัยไม่ดี <laughs> เราเนี่ยนิสัยไม่ดี เขาก็เป็นคู่รัก มากันนานนมนีนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือน สนมเอก พระมเหสีตัวจริงนะคะอยู่ในป่านู่นกำลัง พักผ่อนนะคะ พระมเหสีที่ว่าคือพังอุ้มผางนั่นเองนะคะแม่ของลูกๆสีดอโจโจ้ อุ้มผางนี่เขาก็เกิดมาเพื่อเป็นตัวมัมโดยแท้นะคะ ทำหน้าที่ผลิต เอารถพระธิดาต่างๆให้กับ พี่หมื่นโจโจ้นะส่วนวนาลีก็มีหน้าที่ดูแลอยู่ข้างๆตลอดเวลา ความสัมพันธ์อย่างใด ที่พักมีรถถีบพื้นเช่าหรือยืมก่อนเจ้าพอละเดินถ้าจะบ่ไหวอ๋อมีค่ะคุณยาย่านะคะเห็นว่าเจ้าหน้าที่นำรถถีบนะคะไปไว้ที่โรงแรม มีอยู่2 คัน <laughs> นะมาก่อนได้ก่อนนะคะ